สวัสดีครับมื้อนี้ครับมื้อนี้มาเหมาสะ หน้าพอสมปองครับมื้อนี้ครับอยู่ บ้านซาดครับผม หนองสะกลางทงครับพี่น้อง เป็นหนองที่ขุดไว้อยู่กลางทงไทยทงหน้าครับพี่น้องครับ ป่าธรรมชาติครับพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว น้ำก็จะไหลเติบอยู่ครับ อ้าวเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าสิ มีปลาอย่างไรครับ บรรยากาศทงไฮทงหน้าครับพี่น้องไอแดงผ้าลุยครับมึง
นะ
ผ้ามากินปลาอยู่
นะเต้นพาตีคนแน่เลย
ทงครับ ไปลงมาแต่พูดนะครับพี่น้องนั่นบอนสู่ปลาเขาจะพุ่นเนาะนะอยู่พูน ข้างลงมาอยู่พุ่นครับ เอา เดี๋ยวจะน้อยจะพาพี่น้องไปเบิ่งปลาครับน้ำกำลังบก
เออ ไอ้ ไม่ยากดอกแม่เดี๋ยวบักคุกออกมา
เออ รุดว่ะ
ต้องหันไปพูดจ้าถูกอ่ะ
เออ
ยังอยู่ตรงนี้เขาบอก แบบนี้ละ ผมหลาย ผมเล็กผมมันแห้ง ก็แดงแลนจากจาก ออก
ออกออกเข้าบ่
ออกไงตัวไหนมั้งครับ
พี่น้องครับผมสงกรานต์ปีนี้ครับพากันมา ตกปลา ธรรมชาติครับพี่น้องครับนี่คือ ปลาที่ ร่วมนะครับผมปลา
พานฟุกพานฟุกโชว์ฝีมือนะพานฟุก ไปไปทางนี้ไหม กำลังเผาดูนี่กำลังเผาเอาเอา เฮ้ยพ่อเราบอกพันฟุก เอ้ยกระตาซึมๆ
โค้กกับเป๊ปซี่ขวดอย่างละขวดนะครับ ครับแล้วก็ไอ้แล้วก็อันน้ำแข็งน้ำน้ำแข็งที่มันขายอยู่ในเซเว่น
โอ้ลูกวิทย์พอแล้ว เออไปแล้วเด้ย เปลี่ยนบ่ ลูกเข้าไปล่ะ โอ้โห โอ้เขาแห่แล้วบ่
ลงแหนี่ละ
เอียนไงครับเอียนไง โอ้นาทิพย์ก็ลงเลยคน <laughs> ตัวที่กระโดดแหน่ะนะตัวที่ใส่นี่ป่ะ
น้ำบกมัน
มันเข่าเฮือหรอปะจัก จะไปน้ำกับพก เอาพัดบุกโชว์ฝีมือพัดบุก โอ้ เอ้โอ้ปลารุ่นเดียวกันไปเลย อยู่เฮ้ยผลาปลาตัวใหญ่
โอ้ยมีหัวมีให้ไว้ขนาดนี้เขาให้ไว้ขนาดนี้เอา
โอ้ นั่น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  เออนั่นนั่นนั่น โอ้ได้การได้การได้การ โอ้
ประคอประคอยังประคอ
เสียฟุกกับหมานไว้เสียฟุก ฮะ
เสิร์ฟเรา
โอ้น้ำยาอัน
ว้า
เนี่ยรุดแหละ โอ้ได้การเลย
แล้ว
สุดยอด
ปลาอยู่นอกแหงจับได้เนาะ
อยู่ในเหือบัวนะพระจักฟุก ฮะ เธอเราพ่อเราบอกแม่เราบอกโอ้
แหมันขาด
เอ้า
ไอ้บ่มีมือขับ
ไปเมื่อกระดาษเมื่อกระดาษ โอ้
เป็นยังไงบัดนี้
ใส่ใส่ใส่
หาหูมันก่อน
จับเงือกจับเงือก
ต้องเลือกแห
จุ่มแฮคืน
พ่อเวลาเจ้าสูบเวลา
ฮะ ลูกค้าหรือเปล่าอย่ารับเด้อ เออไม่เป็นเบอร์นะไม่เป็นลูกค้าโทรเขาอย่ารับ แม่เอากระสอบนะแม่ไปอุ้ยไปเร็วไปเร็ว
เออ
กระสอบน้ำข่อยจังไหนข่อยเอาใส่น้ำลุงดีเสียสัก
โอ้ลูกมีกระเด็นตัวใหญ่ละพุ่น
เบิ่งแม่ข่อยสิโซลงน้ำเหรอมันบอกเอามันลงไปแต่
แต่ว่าของเฮาจักสิใส่กระสอบได้หรือบ่
นั่นเบิ่งแม่ของมันสิใส่กระสอบใส่บอล
ตุ้มแหขึ้นมาตุ้มแหขึ้นมา
จิบมาลูกสอบมาเอา
เอากระสอบมากระสอบมากระสอบมาใกล้ๆเอากระสอบมาใกล้เอาเนี่ยมาใส่เอา
เดี๋ยวเอาไปอยู่ แม่หาเนี่ยไม่ใช่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาตอีนนี้มันจะ
อ ใส่เจ็บเจ็บเจ็บ
แม่ป้า
เจ็บเจ็บ
เข้าคืนได้ก็เข้าคืนว่าได้
ซื้อเพิ่งมาน่ะ
เดินมา
ใส่เพิ่งมาน่ะ
ไปไปไปตุ่มมันจัดการมันจัดการมัน
ถือกระสอบดีๆนะกระสอบมันพลอยอันนั้นน่ะ
ตามน้องด้วย
โอ้แหมันสิเอาได้บ่นี่
มันขาดมันขาดหลายแล้ว
มีหัวอยู่มีหัวอยู่หัวล่างตัวมีอยู่
โอ้เจ้าสิงเลยนะ
ไปพุ่นเลยสิบ่
เจ็บใส่เบื้องหน้าเบื้อง บอลเห็นอยู่ ใส่
สองสั่นเลย
อยู่ใส่ โอ้ยอีหลีอีหลีอีหลี ความรถความสองสั้นรถ รอดบ่รอดแท้บ่รอดแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสองสั่นเลย
บ่รอดแท้ พวกพวกเขาไม่พวก โอ้ยพ่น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  เอ้าไหนวะ เอาอยู่อยู่อยู่ เรียบร้อย
มันมีอีกตัวหนึงนี่
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันมีอีกตัวหนึงพวก แม่นบ่ แม่นบ่ มันหลอดช่องไปหันโอ้ย เราบ่ถึงบ่ หาคน
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ตุ้มแหเขาตุ้มแหเขาตุ้มแหเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตุ้มแหเขาตุ้มแหเขา
มันปลดแหบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว
<laughs>
ไอ้บ่แพ้ขาคน
ใส่ใส่ล็อกข้อได้หรือเปล่า
แม่แม่ขอนใหม่แม่แม่
ตัวนี้นะมันเต้นไปเต้นมาอยู่ <laughs> มันมวน <laughs> ปลาคอใหญ่ติดเอาบ่ได้จักเถื่อ <laughs> เฮ้ยพ่อหรอพ่อหรอพ่อ นำมานำมาแจ๊เลยพวกแจ๊นี่ละแจ๊นี่ละ โอ้นาทิพย์ก็สุดยอดครับ นี่ละนี่ละมุมนี่ละ เอามานี่อยู่มานี่ เจ๊กเทียนเจ๊กเทียน พอ พอบ่พอบ่ น้ำดูด <laughs> พวกพวก ลากเงาไปพุ่น หันนี้มันอยู่หันนั่นนั่น หมุนตมแล้วนี่
ต้มปลาร้าเราต้มขาข้ามมาเห็นอยู่ใช่ไหม
เออกำแล้วบอกกำแล้วกำแล้ว โอ้ย ลากเอาลากเอาลากเอา เฮ้ยเฮ้ย เออ แจกนะลุงแจกมาหมด โอ้ยบวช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  เอาไปพวกเขาแม่เร็วเร็ว ว้าได้เลย อ่านาทีไปลงแล้วปะนี่ <laughs> ลากไหมฟุกลากไหมลากไหมฟุก นี่ลากมามุมนี่เออ ไอ้ความนี่ไปความปึ๊บ ตุ้มเมานี่ตุ้มเมาตุ้มเมา เจอป่ะเจอป่ะ
นี่ก็ของมันละ
<laughs> ตัวเดียวนี่แหละ
ไปซะ เนี่ยมันตัวนี้ละมันไปไกลดอกเอาไปเลยตามแม่มันหมดไป ไปไปไปตามไปตามไปรถไหนแน่ปุ๊บ อีกบ่
กระโดดขาตัว ไปบอกว่าไปแบ่อยู่น้ำโป่งใหม่
เออ
เอาแม่เอาบวกเอาไปไหนก็บ่เอาจักเทื่อ เจ้าออกคุณมาพี่
เจ๊เจ๊มาบักหอยได้น่ะ บักหอยอยู่ใต้ไม้มันก็เห็นใหญ่ๆแน่ โอ้ยอดบดเอ็ดเบดอยู่นั่น
มันอยู่หันบ่ มันอยู่ในเพอใหม่น่ะ
ยังไม่หัน เขาก็ไม่มีเสียงเลย เขาไม่อยู่ไปไหนแต่ยังเอาผมด้วย
ที่นั่นบกตกว่า
ยังบ่บอกให้เราไปหาแยงได้ แล้ววันนี้นาลีคือชีวิต
ไกลแล้วไกลแล้วก็จะแห้งแล้ว เออนั่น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  นอกแหนอกแหนอกแห เออ
ไปใส่บางหัน
ปลาปลาเขาใหญ่ตัวเดียวนี่ละ
โอ้ยแหขาดไง ขาดยอดเปียกด้วยขาดยอดปลาวะ
น้ำตาลที่ฟูกตรงเติมน้ำตาล
เออ เสียฟุกโดดเลยเสียฟุก
โดนเลย
เอาเกิบไว้เอาเกิบไว้เกือบสิเสีย
ผ้าเสียฟุกมาล้างโตครับ
มันลง
ในพานฟุกเดี๋ยวปลาเขาใหญ่โอ้ยสองโตพอดีนี่ เสียฟุกไม่ธรรมดานักล่า
ได้กางเกง กางเกงผู้ใด
จับ
ครับทีมงาน เอาเดี๋ยวจักหน่อยสิพาพี่น้อง ไปกินข้าวกันครับพี่น้องมาเนี่ย กำลังเผาป่าครับ เอาบัดนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวได้บัดนี้ พุ่มดอกม่วง
อยากกินปลาตอนนี้ได้
อืม พุ่มบักเดือครับพี่น้อง
ไปแม่ไปกินแม่หรอก
อืออย่างปลาคอสูตรใหม่ใส่ทั้งเลือดเลย เหลืองหุยอยู่พี่น้อง พูดทีมงาน ล่างโต โอ้ย
บ่มีทาลง ลงน้องสาน่ะก็ได้ฮะลงน้องสาน่ะ เดี๋ยวนี่ของเขาเนี่ยจะตัวใหญ่คุณรู้
นี่ผลงานนะเบื้องนี่นี่นี่นาลีได้สองสองตัวเลย
ครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศการ ตุ่มโฮมญาติพี่น้องกินข้าวทงกินข้าวปลาครับพี่น้องครับ ปีหนึ่งจะมาตุ่มโฮมกันนะครับหาโอกาสกินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศการหาอยู่หากินการสูบปลาของ พี่ของน้องบ้านเฮาครับพี่น้องครับ กะช่วง เทศกาลสงกรานต์ก็กลับมายามบ้านนะครับพี่น้องเป็นความอบอุ่นที่ เป็นความอบอุ่นที่เฮาสัมผัสได้นะครับพี่น้องครับเอาขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณเสื้อสวยๆจากสุภเดชวิศวกรรมครับพี่น้องครับจากอุบลราชธานีครับพี่น้องอ้ายทรายนะครับเพิ่นเอาเสื้อ เอ่อ มาให้ใส่นะครับพี่น้องก็ขอบคุณอ้ายทรายเพิ่นหลายๆครับสุภเดชวิศวกรรมครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงจะลาพี่ลาน้องไปด้วยบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบรรยากาศการหาอยู่หากินการลงแหหาปลาสู่พี่สู่น้องครับพี่น้องครับเอาไว้พบพ้อกันเทื่อหน้านะครับ ก็จะได้กลับคืนมา พาพี่พาน้องมา หาอยู่หากินกินข้าวนำกันอีกจักเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ Nongchan Studio นะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับพบพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ